ตำรวจนำตัวนายวันชัยแสงขาวพนักงานทำความสะอาดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปชี้จุดที่โยนร่างเด็กหญิงวัย 13 ปีหลังข่มขืนบนรถไฟลงบริเวณตำบลหนองแก่อำเภอหัวหินซึ่งเป็นจุดที่พบเสื้อผ้าและพบศพเบื้องต้นให้การรับสารภาพแล้วสำหรับสถิติเด็กหายนั้นมูลนิธิกระจกเงารายงานว่าตั้งแต่ต้นปี 2557 ถึงเดือนกรกฎาคมมีเด็กหายทั้งสิ้น 4 รายและพบในเวลาต่อมาว่าทุกรายถูกฆาตกรรมรวมเด็กหญิงวัย 13 ปีคนปัจจุบัน เจ้าหน้าที่เตรียมเข้าตรวจสอบข้าวที่อำเภอชะอวดอีก 3 โกดังคือโกดังยิ่งยศลอยชูศักดิ์โกดังโกศลตระกูลเมคีและโกดังสินทองดีพารวูดที่ก่อนหน้านี้ตรวจสอบไปบ้างแล้วพบข้าวเน่าเสื่อมสภาพบริโภคไม่ได้ถึง 50,000 กระสอบโดยจะนำไปตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง ทางการญี่ปุ่นแนะประชาชนกว่า 100,000 คนในจังหวัดโอกินาวะ
Expected to deteriorate.
อพยพออกจากพื้นที่ และยกเลิก
A few hours ago, the storm lost its super typhoon status,
เที่ยวบินขาเข้าและขาออกจากสนามบินโอกินาวะ
but it still poses a serious
รวมไปถึง เรือ ควรงดออกจากฝั่ง
threat.
คาดไต้ฝุ่นนอกุรีความเร็ว
Will Ripley is
250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังมุ่งหน้าถล่มทางใต้ของญี่ปุ่นวันนี้คดีฆ่าสาวตั้งครรภ์ 7 เดือนย่านถนนรัชดาภิเษกนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำตัวสามีของผู้ตายไปสอบปากคำและตรวจหา DNA และสารเสพติด